ซีรีส์บำนาญชราภาพนะครับหัวข้อ topic วันนี้ เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,700 บาท ตอนอายุครบ 55 ปีจะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่กี่บาท คลิปนี้เรามีคำตอบกันครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
สูตรคำนวณเงินบำนาญชราภาพนะครับ เป็นสูตรคำนวณที่เราจะต้องพูดกันทุกคลิปวิดีโอในซีรีส์ประกัน ซีรีส์ชราภาพประกันสังคมเลยทีเดียวนะครับ เพราะทุกคนจะต้องทำเป็นนะ ทุกคนต้องคำนวณเป็น เงินบำนาญคือเงินกรณีชราภาพที่ประกันสังคมจ่ายให้กับผู้ประกันตนรายเดือนตลอดชีวิตนะครับ โดยจ่ายให้ เป็นบำนาญชราภาพ 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายนะครับ และจะมีการบวกเพิ่มอีก 1.5% ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกๆ 12 เดือนนั่นเองนะครับ นั่นก็คือมีการเพิ่มมากขึ้น ยิ่งคุณจ่ายนาน ยิ่ง มีโอกาสได้รับบำนาญที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับ สูตรคำนวณจะแบ่งออกเป็น 2 สูตรนะครับ ซึ่งต่างกันเล็กน้อยนะ2สูตรนี้นะครับ สูตรแรกส่งมา 180 เดือนเป๊ะๆเลยนะครับ ก็เอา 20% เนี่ยแหละนะครับ คูณ 15,000 บาท หรือคูณเงินสมทบที่เราสมทบมาหารด้วย 100 นะครับ จะเท่ากับเงินบำนาญของคุณนะครับ นี่คือ 20% นะไอ้ 20 คูณเนี่ย ส่วน กรณีจ่ายเกิน 180 เดือนนะครับ มันก็จะมีการบวกเพิ่มนะครับอีก 1.5 คูณจำนวนปีที่เกินมานะครับ จะได้เปอร์เซ็นต์เฉลี่ยนะครับที่เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์พวกนี้มีผล นะครับ มีผล อย่างมากเลยนะทำให้เราได้รับบำนาญจากประกันสังคมเยอะขึ้น ไปดูตัวอย่างกันเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ทำงานส่งประกันสังคมมา 35 ปีจำนวน 11,700 บาทนะครับ 35 ปีลบ 15 ปีเท่ากับส่วนเกินคือ 20 ปีนะครับ ส่วนเกินไม่หายไปไหน ส่วนเกินเอาถูกนำไปคำนวณคือ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่จะได้เพิ่มมากขึ้น 20% บวก 30% เท่ากับ 50% 50% ของ 11,700 บาท เท่ากับ 5,850 บาท เป็นเงินบำนาญที่คุณจะได้รับถ้าส่งประกันสังคมมา 35 ปีด้วยเงิน เดือนเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย 11,700 บาทนั่นเองนะครับทำงานส่งประกันสังคมมา 30 ปีนะครับจำนวน 11,700 บาทนะครับ ส่วนเกินจำนวนปีส่วนเกิน 30 ลบ 15 เท่ากับ 15 ปี 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่จะได้เพิ่ม 20 บวก 22.5% เท่ากับ 42.5% นะครับ 42.5% ของ 11,700 บาทนะครับ เท่ากับ 4,973 บาทนะครับที่จะได้เป็นเงินบำนาญตลอดชีวิตนั่นเอง ทำงานส่งประกันสังคมมา 25 ปีนะครับจำนวน 11,700 บาทนะครับ25 ลบ 15 นะครับเท่ากับ 10 ปีนะครับ 1.5 คูณ 10 นะครับเท่ากับ 15 ปี 20 บวก 15 เท่ากับ 35 นะครับ 35% นะครับของ 11,700 บาทเท่ากับ 4,095 บาทนั่นเอง ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างต่อมาทำงานส่งประกันสังคม 20 ปีจำนวน 11,700 บาทนะครับ 20 ลบ 15 เท่ากับ 5 ปีนะครับ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่จะได้เพิ่ม 20 บวก 7.5% เท่ากับ 27.5 27.5 ของ 11,700 บาทนะครับเท่ากับ 3,218 บาทนะครับจะได้รับเงินบำนาญก้อนนี้นะครับตลอดชีวิตเป็นรายเดือนนะครับได้ทุกเดือนตลอดชีวิตเมื่ออายุ 55 แล้วก็สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน ต่อมาทำงานส่งประกันสังคม 15 ปีเป๊ะๆเลยนะครับได้บำนาญแน่นอนนะจำนวน 11,700 บาทอันนี้คิดง่ายเลยพอมันเป๊ะๆเนี่ยนะครับ 20% ของ 11,700 บาทเท่ากับ 2,340 บาทเป็นเงินบำนาญที่คุณจะได้รับตลอดชีวิตนั่นเอง เอาละถึงไฮไลท์สำคัญของตารางเงินบำนาญทั้งหมดนะครับ หลายท่านส่งเงินบำนาญส่งประกันสังคมมาจำนวนปีที่แตกต่างกันมันทำให้ได้รับบำนาญจากประกันสังคมแตกต่างกันด้วยนะเพราะฉะนั้นมันถึงต้องมีตารางนี้นะครับที่แจกแจงเงินบำนาญละเอียดทุกๆปีนะครับเดี๋ยวไล่ให้ฟัง ส่งประกันสังคมมา 35 ปีได้รับเงินบำนาญ 5,850 บาทนะครับส่งประกันสังคมมา 34 ปีได้รับเงินบำนาญ 5,675 บาทนะครับส่งประกันสังคมมา 33 ปีได้รับเงินบำนาญ 5,499 บาทส่งประกันสังคมมา 32 ปีได้รับเงินบำนาญ 5,324 บาทส่งประกันสังคมมา 31 ปีได้รับเงินบำนาญ 5,148 บาท ส่งประกันสังคมมา 30 ปีได้รับเงินบำนาญ 4,973 บาทส่งประกันสังคมมา 29 ปีได้รับเงินบำนาญ 4,797 บาท ส่งประกันสังคมมา 28 ปีได้รับเงินบำนาญ 4,622 บาทส่งประกันสังคมมา 27 ปีได้รับเงินบำนาญ 4,446 บาท ส่งประกันสังคมมา 26 ปีได้รับเงินบำนาญ 4,271 บาท ส่งประกันสังคมมา 25 ปีได้รับเงินบำนาญ 4,095 บาท ส่งประกันสังคมมา 24 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,920 บาท ส่งประกันสังคมมา 23 ปี ได้รับเงินบำนาญ 3,744 บาท ส่งประกันสังคมมา 22 ปี ได้รับเงินบำนาญ 3,569 บาท ส่งประกันสังคมมา 21 ปี ได้รับเงินบำนาญ 3,393 บาท ส่งประกันสังคมมา 20 ปี ได้รับเงินบำนาญ 3,218 บาท ส่งประกันสังคมมา 19 ปี ได้รับเงินบำนาญ 3,042 บาท ส่งประกันสังคมมา 18 ปีนะครับ ได้รับเงินบำนาญ 2,867 บาท ส่งประกันสังคมมา 17 ปี ได้รับเงินบำนาญ 2,691 บาท ส่งประกันสังคมมา 16 ปี ได้รับเงินบำนาญ 2,516 บาท ส่งประกันสังคมมา 15 ปี ได้รับเงินบำนาญ 2,340 บาทนะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของเงินบำนาญจากประกันสังคมเมื่อส่งเงินสมทบ 11,700 บาทนั่นเองนะครับ จะเห็นว่าการส่งนะครับระยะเวลาการส่งมีผลเหมือนกันนะครับ บางคนบอกว่าเฮ้ยมันต่างกันแค่200เองอย่าลืมนะครับ ได้เงิน200บาทเพิ่มขึ้นในทุกๆเดือน นะโดยรวมโดยภาพรวมเป็นปีก็มีผลต่างเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเงินบำนาญพวกนี้นะครับถ้าใครที่ยังอายุไม่ถึง55หรือยังไม่คิดที่จะหยุดส่งเงินประกันสังคมนะครับหลายท่านก็อาจจะวางแผนได้นะครับตั้งแต่อายุยังน้อยอย่างผมเนี่ยอายุ ยังถือว่าน้อยอ่ะนะครับยังถือว่าน้อยอยู่ผมก็สามารถที่จะวางแผนได้ว่า อนาคตผมเนี่ย ถ้าผมส่งบำนาญไปประมาณปีกี่ปีเนี่ยด้วยเงินสมทบประมาณเท่านี้เราจะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมประมาณเท่าไหร่นะครับเราก็วางแผนอนาคตได้ นะครับซึ่ง หลายท่านอาจจะไม่ได้เป็นไปตามแผนนั้นแต่การวางนะครับการวางตั้งแต่เนิ่นๆมันจะช่วยทำให้เราเตรียมสะสมเงิน เอาไว้ยามเกษียณได้ เวลาคิด เงินเกษียณอย่าไปคิดช่วงใกล้ๆจะเกษียณมันเตรียมตัวไม่พอให้คิดตั้งแต่วันเริ่มต้นทำงานนะครับวางแผนทางการเงินตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป นะครับมันไม่ใช่เป็นการคิดล่วงหน้าไกลเกินหรอกแต่มันเป็นการเตรียมความพร้อมให้เกษียณอย่างมั่งคั่งและก็มั่นคงนะครับ เพราะว่าการเกษียณมันต้องใช้เงินถูกไหม ในจังหวะชีวิตที่ เราอายุมากขึ้นเราไม่มีแรงที่จะไปทำงานเหมือนเมื่อก่อนอย่างเงี้ย นะครับ แต่ถ้าคุณมีเงินที่เตรียมพร้อมเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ มันทำให้คุณสามารถทำอะไรก็ได้ในช่วงวัยบั้นปลาย ที่คุณอยากจะทำนะครับ อาจจะไม่อยากจะทำงานแบบเดิมแล้ว อยากจะเที่ยวนะครับ อยากจะอ่านหนังสือ อยากจะอยู่เฉยๆ อยากจะดูหนัง ดูละครอะไรตามสบาย โดยที่ไม่ขัดสนเรื่องเงิน ซึ่งทุกคนมันควรจะเป็นอย่างนั้นถูกไหมครับ แต่มันไม่ใช่หมายความว่าทุกคนจะถึงเป้าหมาย แบบนั้น นั่นเป็นเพราะอะไร เพราะว่าใน ช่วงเริ่มต้นนะครับของ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ยเริ่มช่วงเริ่มต้นของชีวิตเนี่ย เราไม่ได้วางแผนทางการเงินมาเลยนะครับ มันก็เลย ไม่สามารถที่จะเตรียมความพร้อมนะครับในด้านการเงินได้นะ เพราะฉะนั้น